หนุ่มสาวชาวบ้านนาชื่อปลายฟ้ากับกะลามะพร้าว หนุ่มสาวหน้าตาดี รักกันหวานชื่น แต่พ่อแม่ของสาวปลายฟ้าไม่ยอมให้ลูกของเขารักกันกับหนุ่มกะลามะพร้าว พ่อกับแม่ของเขาต้องการให้ลูกสาวของเขาแต่งงานกับหนุ่มมหาเศรษฐีรวยชื่อบักสีดา บักสีดาเป็นมหาเศรษฐีรวยแต่มีนิสัยเจ้าชู้ แต่สาวปลายฟ้าเพิ่นบ่มักบ่าวบักสีดาเลยแม้แต่นิดเดียว สาวปลายฟ้าชอบอกกับพ่อแม่ว่าข่อยสิบ่ยอมแต่งงานกับบักสีดาดอกเด้อจ้าข่อยบ่ได้มักบักสีดาเลย พ่อแม่ค่อยมักกันกับกะลามะพร้าว พ่อแม่อย่าบังคับให้ข่อยแต่งงานกับบักสีดาเลยจ้าบ่ได้ดอกปลายฟ้าพ่อกับแม่บ่ยอมให้เจ้าไปฮักกันกับกะลามะพร้าวบ่ได้ดอกมักกะลามะพร้าวมันยากจนแต่ละมื้อจักมันกินข้าวกับอีหยังพ่อกับแม่บ่ยอมให้เจ้าไปลำบากกับกะลาบักพร้าวดอก บักสีดาทั้งหล่อทั้งรวยชาตินี้ลูกกสิได้สำบายไปทั้งชาติเลย ปลายฟ้าร้องไห้แลนเข้าไปในห้องปิดประตูไว้ร้องไห้อยู่คนเดียว เขาได้ลักออกไปทางหน้าต่างเฮือนเพื่อที่จะหนีไปหากะลามะพร้าว พอไปฮอดเขากะฮ้องไห้ กะลาบักพร้าวถามปลายฟ้าว่าเจ้าเป็นหยังคือฮ้องไห้ฮ้องไห้เฮ็ดหยัง ปลายฟ้าก็เลยบอกว่าพ่อกับแม่ของปลายฟ้าอยากให้แต่งงานกับบักสีดาหนุ่มหล่อรวยมหาเศรษฐี ปลายฟ้าสิเฮ็ดจังใดล่ะกะลาบักพร้าว ปลายฟ้าบ่ได้ฮักเขาหลายฟ้าฮักกะลาบักพร้าวคนเดียว และเฮาสิเฮ็ดจังใดละพ่อแม่ของเจ้ากะบ่มักกะลาบักพร้าวพ่อกะลาบักพร้าวนั้นยากจน เอาจังซี่สาอ้ายสิเข้าไปหาเฮ็ดงานในเมืองเพื่อที่จะได้มีเงินค่าดอกมาแต่งน้องปลายฟ้าตกลงบ่ปลายฟ้าอากาศหูสึกดีใจหลายที่กะลาบักพร้าวสิไปทำงานในเมืองเพื่อที่สิหาเงินมาแต่งงานกับปลายฟ้า ตกลงจะได้จะน้องจะรอท่าอ้ายกะลาบักพร้าวเด้อจ้า หลายเดือนผ่านไป พ่อของปลายฟ้ากะบ่สบายได้เข้าโรงพยาบาล ปลายฟ้าบ่มีเงินสิไปรักษาให้พ่อของเขา แม่ของเขาจึงบังคับให้ปลายฟ้านั้นแต่งงานกับบักสีดาเพื่อที่จะได้มีเงินไปรักษาพ่อของเขา ปลายฟ้าไม่รู้จักเฮ็ดจังใดดีด้วยความที่เขากะฮักพ่อและอยากรักษาพ่อให้หายดีเขาจึงยอมแต่งงานกับบักสีดา เขาก็เลยได้ส่งจดหมายไปบอกกับกะลาบักพร้าวว่าเขากำลังสิแต่งงานกับบักสีดาแล้วให้อ้ายกะลาบักพร้าวลืมน้องซะเด้อหลังจากที่กะลาบักพร้าวได้รับจดหมายจากปลายฟ้าเขาก็เสียใจและตกใจอย่างแฮงหลาย เขาลางานเพื่อที่จะมาหยุดงานแต่งของปลายฟ้าให้ทัน เขามาบ่ทันเลยปลายฟ้าได้เข้าพิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้วเขาได้แต่ฮ้องไห้และอำลา เขาได้เว้ากับปลายฟ้าว่าชาตินี้อ้ายกะลาบักพร้าวคือสิบ่มีวาสนากับน้องปลายฟ้าน้อ อ้ายมาส่งน้องไว้ส่ำนี้เด้อมาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ละปลายฟ้าให้เขาพาอย่างจบ